ท่านเจ้าของรถปิกอัพบรรทุกหนักโปรดฟังทางนี้ ท่านเจ้าของรถปิกอัพบรรทุกหนักโปรดฟังทางนี้ บริดจสโตนเปิดตัว ยางใหม่ล่าสุดยางดูราวิส R669 HD ขอบ 15 ทนและทนยางแกร่งที่สุดของความทนทรหด พบกับโปรโมชั่นสุดคุ้มที่สุดในรอบปีหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วและรับของขวัญฟรีที่ตลาดรวมพืชผลหัวอิฐนครศรีธรรมราช2วันเท่านั้น 5 และ 6 มีนาคมนี้2วันเท่านั้นที่ตลาดรวมพืชผลหัวอิฐนครศรีธรรมราชดูราวิส R669 HD ขอบ 15 ทนและทนจากบริดจสโตนอย่าพลาด 6 และ 7 มีนาคมนี้2วันเท่านั้น